สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากิน ตำซั่วแตงกุ้งสะดุ้งโห นัวๆเลยจ้า ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบเลยนะคะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะ มากินกันเลยค่ะจังไดก็ขอบคุณหลายๆค่ะผักก็มีชะอมน้อยหนึ่งกวางตุ้งเนาะจ้ะมื้อนี้ผักเบิดตู้เลย โอ้จินบ่ได้ไปตลาดแล้วก็มี แคบหมู ไม่ใช่แคบหมูในเบนนะแคบหมูจินซื้อมา <laughs> มากินกันเลยจ้า ใส่สตอนำ กินเอาสตอห้วยๆห้วยๆเนาะจ้ะ มากินกันเลยจ้ะ แคบหมูพี่ฝน เพิ่นขายอยู่ในหมู่บ้านไหมจ้ะ น้ำสิแห้งหมดละ มากินกุ้งกันเลยกินกุ้งก่อนเลย น้ำส้มตำวันนี้มัน เบิดละ สตอ กากหมูเห็ดใหม่ๆเลยจ้ะ สตอ ชะอมมีน้อยหนึ่งจ้ะนี่ยอดมันเลย ทั้งสตอทั้ง ชะอม มาเด้อจ้าแซ่บนัวแซ่บนัว สตอ แคบหมู กรอบๆเลยจ้ะ ต่อ เผ็ด ไปแล้วจ้า อิ่มแล้วจ้าสำหรับคลิปกินตำกุ้งสะดุ้ง แคบหมูกรอบๆเลยจ้ะ ก่อนไปจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องจินพาแซบนี่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ